สนับสนุนรายการโดย จี พี เอ็กซ์ Dare to Challenge
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีเพื่อนๆชาว GreatBiker ครับผมกลับเข้าสู่รายการ
อืม
GreatBiker Talk อีกครั้งหนึ่งแล้ว
อ่ะ
ก่อนอื่นนะครับผมต้องขอบคุณ จี พี เอ็กซ์ Dare to Challenge ผู้ให้การสนับสนุนรายการอย่างเป็นทางการนะครับ
จี พี เอ็กซ์ นะครับมีภาพนะฮะ
ครับผม
สวยๆงามๆมาฝากนะครับเป็นประเทศเพื่อนบ้านเรานี้เองนะฮะ
จากมาเลเซีย
อ่ามาเลเซียนะครับซึ่งเป็นภาพถ่ายนะฮะของ
ครับผม
Demon จี อาร์ สองร้อย อาร์ นะครับ
ครับผม
ซึ่งอ่าเป็นเครดิตของทาง Stunning Bike นะฮะประเทศมาเลเซีย
ครับผม ใช่
ซึ่งก็ได้ถ่ายตัวรถนะครับ จี พี เอ็กซ์ Demon จี อาร์ สองร้อย อาร์ที่ทำตลาดในมาเลเซียอยู่ด้วยนะครับ
อือฮึ ครับผม
รถรุ่นนี้ก็โดดเด่นนะครับด้วยเทคโนโลยีเครื่องยนต์หัวฉีด
อืม
จี พี เอ็กซ์ เอฟ ไอ จาก Delphi
ใช
นะครับ
่
เครื่องยนต์เป็นขนาด หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ซีซี สี่ จังหวะนะครับ
ครับผม
ดิสเบรกหน้าหลังครับผมโช้คอัพหน้าหัวกลับ
ครับผม
upside down แน่นอนนะฮะ
ใช่
ส่วนด้านหลังก็จะเป็นจาก วาย เอส เอส นะครับที่ปรับ
ครับผม
preload มากถึง เจ็ด ระดับด้วยกันนะฮะเพื่อนๆที่สนใจก็ไปสัมผัสตัวเป็นๆได้ที่โชว์รูมของ
ใช่
จี พี เอ็กซ์ ทั่วประเทศครับ
ครับผม เรากลับเข้ามาสู่เรื่องราวที่จะพูดคุยกันวันนี้เพื่อนๆน่าจะรู้กันละ
อืม
เห็นจากหัวคลิปไปแล้วล่ะว่าเราจะพูดกันอะไร
ครับ
แต่เราต้องตอกย้ำก่อนว่านานแล้วที่เราไม่ได้พูดถึงเรื่องราวของ MotoGP กัน
อืม
นะ เป็นหลาย
ก็เปลี่ยนบรรยากาศบ้าง
ใช่ เป็นบรรยากาศมาตอนนี้เรามาคุยกันเรื่องของ บี อาร์ เอส
อ่า บี อาร์ เอสล่าสุดเนี่ยนะฮะ
ครับผม ใช่แล้ว
เป็นอะไรที่เรียกว่าช็อกวงการมอเตอร์สปอร์ตไหม
ผมว่าก็ไม่ช็อกนะ เพราะว่าเอาจริงมันมีมันมีความเป็นไปได้เกิดขึ้นมาตั้งแต่สนามเอ่อคาตาลุญญาแล้วอะ
คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนเผื่อบางคนไม่ทราบนะฮะคือตอนนี้ทาง
อืม
บี อาร์ เอส นะฮะกับทางทีมโรงงาน
อืม
Yamaha Monster Energy เนี่ยนะครับได้ประกาศ
ใช่
เตรียมยกเลิกสัญญาหลังสิ้นสุดฤดูกาลนี้
ใช่ ก็จริงๆสัญญาเขาจะเซ็นจนถึงจบฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง
ก็คืออีกหนึ่งปีข้างหน้าเนี่ยแต่อันนี้เป็นการยกเลิก
ใช่ แต่ว่า แยกทางกันก่อนเวลา
ก่อนกำหนด
อ่า ก่อนกำหนดใช่
อ่ะ จะเรียกว่าแยกทางด้วยดีหรือเปล่านะลองไปไล่เรียงสาเหตุวิเคราะห์ดูแล้วกันนะ
อืม เพราะว่าตอนนี้ทั้งสองฝ่ายเองก็ไม่ได้บอกอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เท่าไหร่อืม
ยังยังไม่ได้ไม่ได้แบบมีมีการมาอ่าชี้แจงลงรายละเอียดถึงสาเหตุจริงๆแต่ว่า
อืม ใช่
ส่วนมากเนี่ย
อืม
ก็มักจะไม่ค่อยมีใครมา
มาพูดหรอก
พูดหรอกก็ก็คืออาจจะมีแค่ดีเทลว่าอาจะหมดสัญญาเมื่อไหร่
อืม อืม
จะอ่ายังไงบ้างแต่ว่าต้องวิเคราะห์กันเอาเองนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
ใช่ ใช่ คือถ้าเกิดจะเอาเรื่องจริงนะ ต้องรอจากนี้ไปอีกยี่สิบปีอ่ะ
อืม รอเขียนหนังสือแบบ
<laughs> เอออัตชีวประวัติ
อัตชีว ประวัติออกมาก่อนนะฮะ
ใช่รอหรือว่ารอแบบจนกระทั่งแบบตัวเองเลิกแข่งเลิกยุ่งเกี่ยวกับวงการมอเตอร์สปอร์ตแล้ว
เอาแบบไม่มีผลอะไรแล้ว
ไม่มีผลอะไรแล้ว ก็คือสามารถพูดออกมาได้อย่างเงี้ยเออ
โอ้โห
ก็คือตอนนี้ก็คือถ้าเกิดจะเอาเรื่องราวความเป็นจริงเนี่ย คงต้องรอให้กาลเวลามันพิสูจน์ตัวเองแล้วกัน นะ
อืมนะฮะแต่ว่าก็ลองมาเอ่อไล่เรียงเหตุการณ์ดูนิดหนึ่งแล้วกันนะฮะจากวันที่เอ่อมาเวริก
อืม อืม ครับผม
บีอาร์เอสนะครับตัดสินใจมาร่วมทีมกับ
อืม
Yamaha นะฮะ
อืม
มาฟริก บีญาเลสเองเนี่ยถือว่าเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองมากๆในสมัยอยู่กับทีมซูซูกินะครับในตอนนั้นนะฮะ
อืม ใช่ ขึ้นมาจาก โมโต ทู มาอยู่โมโต
อ่า
จี พี กับซูซูกิก่อนนะ
อือฮึก็ถึงจะยังไม่ได้แชมป์โลกหรือว่าอะไรแต่ว่าก็ดูมีแวว
โอ้โดดเด่น โดดเด่นมาก ตอนนั้นโดดเด่น
ดูดูโดดเด่นสไตล์การขับขี่ก็ถือว่าดุดันนะสำหรับดาวรุ่งเนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียว
อืม ดุ มุดทุกรูตอนนั้นน่ะ
อ่าก็นึกถึงกาตาลาโรตอนเนี้ยอารมณ์สไตล์แบบพุ่งแรงประมาณนั้นแต่แต่กาตาลาโรแรงกว่านะ
ใกล้ๆกัน อ่ะ ใช่ใช่ต้องยอมรับความจริงอืม
อ่าแต่อันนั้นก็ดูมีแววเพราะว่าในยุคของ บี อาร์ เอส เนี่ยต้องยอมรับว่ายังไม่มีดาวรุ่งที่โดดเด่นอะไรมากกว่าแกมากนักในปีนั้นๆนะครับ
อืม ก็จะมีตอนนั้นก็ยังอยู่ใต้เงาของมาเกส
อืม
ใต้เงาของโลเรนโซของ
อ่ารอสซี่ก็ยังก็ยังบูได้อยู่ตอนนั้นนะฮะ
ลอสซี่ก็ยังยัง ยังบูได้อยู่ตอนนั้น มีเอเนลโดวิซิโอโซด้วย
ก็ อ่า อ่าใช่ใช่ใช่
รุ่นที่ใกล้ๆกันก็จะเป็นพวกแจ็คมิลเลอร์อะไรอย่างเงี้ยที่ไล่ๆกันใช่
อืมก็ยังไม่ได้เด่นมากนะฮะ ตัวของ บี อาร์ เอส เองเนี่ยก็คืออ่าทำผลงานแหละเข้าตาของลินจาวิสนะครับเป็นอ่าผู้จัดการทีมของ
ใช่
Yamaha นะฮะทีมแข่ง
ซึ่งตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่นะ
ยังเป็นอยู่ไม่ใช่อดีตนะฮะ
อ่า ครับผม
ก็เลยเอาตัว บี อาร์ เอส เนี่ยมาอ่าเข้าทีม
อืม อืม
นะครับซึ่งตอนนั้นน่ะเป็นการจากไปของลอเรนโซนะฮะ
ใช่
ลอเรนโซเนี่ยตอนนั้นก็คืออ่ะ
ย้ายไปดูคติ
เดี๋ยวเราจะไปพูดกันอีกอีกหัวข้อหนึ่ง
อ่า
คือเราจะเราจะไล่เรียงอ่าอย่างนี้ไปก่อนนะฮะ
อ่าครับผม
โอเค บี อาร์ เอส เนี่ยก็เลยมาผนึกกำลังกับรอสซี่ซึ่งตอนนั้นน่ะเจ้าตัวก็ต้องรู้อยู่แล้วแหละว่าต้องอ่าอยู่ภายใต้ร่มเงาเป็นเป็นรองของรอสซี่ทางค่ายก็ต้องดันไว้ก่อน
อืม ลอสซี่ใช่ เพราะลอสซี่เป็น เป็นเบอร์หนึ่งอยู่แล้ว
เป็นเบอร์หนึ่งนะฮะทั้งศักดิ์ศรีแชมป์โลกอ่า
เป็นเป็นภาพจำภาพจำของ ของ ของยี่ห้อเลยก็ได้เออ
เป็นมิสเตอร์ Yamaha เลยนะฮะรอสซี่นะฮะ
อ่าประมาณนั้น อืม
ซึ่งตอนนั้นอ่ะ บี อาร์ เอส เองก็ก็คงจะรู้สถานะตัวเองอยู่แล้วว่าอ่าก็คือขี่ก็ต้องเป็นเป็นเบอร์สองนะทางเรื่องของการ support หรือว่าความโดดเด่นอะไรก็แล้วแต่นะฮะ
อืม อืม อืมแต่ผลงานดีกว่านะ
ถ้าในช่วงนั้นเพราะตอนนั้นรอสซี่ก็เริ่มเริ่มมีอายุแล้วก็เริ่มมีปัญหาอาการบาดเจ็บเข้ามานะฮะ
เริ่มโรยโรย เริ่มโรยโรยอ่า
อ่า แล้วก็ทำให้อ่า บี อาร์ เอส อ่ะก็คือทำผลงานได้ดีดีมาจนจนถึงกระทั่งปีสุดท้ายรอสซี่อยู่ด้วยซ้ำไป
อืมใช่
นะฮะ แล้วพออ่าปีที่แล้วเป็นปีสุดท้ายของรอสซี่กับทีมโรงงาน
กับทีมโรงงาน
Yamaha ก่อนที่รอสซี่จะย้ายไปอยู่กับทีม Satellite นะฮะ
เอส อาร์ ที
อ่าของทางอ่าปิโตนัสนะครับ
ใช่ครับผม
แล้วก็ดึงเอาเนี่ยครับฟาบิโอกาตาลาโร
สลับขั้วกัน
สลับขั้วกันนะฮะจากทีมปิโตนัสเนี่ยมาอยู่ทีมโรงงานแทน
อืม อืม
แล้วปรากฏว่ากาตาลาโรเนี่ยอย่างที่ทราบกันดีว่าปีนี้นี่คือแบบโอ้โหทะลุทะลวงมากฟอร์ม
คือ คือเขาฟอร์มเด่นมาสองฤดูกาลแล้ว ตั้งแต่ฤดูกาลแรกที่ขึ้นมา
อ่ะ
แล้วก็ฤดูกาลที่แล้วก็ ก็เด่น
คือฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเด่นก็คือตอนที่อยู่กับทีม
เออ
Satellite นะอย่างที่ว่าไปแต่ว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะมองว่าพอมาอยู่ทีมโรงงานเนี่ยจะต้องได้รับความกดดันมากกว่า
ใช่ อืม อืม ใช่
ความคาดหวังสูงกว่า
ถูกต้อง
นะฮะแต่ว่าเขายังทำผลงานได้ได้อย่างไม่น่าผิดหวังเลยที่ที่ดึงมา
โอ้ ผลงานแบบ เนียนมากเนียนจริงๆ
อ่ะ
อืม
แล้วตรงนี้เนี่ยก็เลยไม่แน่ใจว่า อ่าอาจจะเป็นความคาดหวังลึกๆของบีญาเลสหรือเปล่าที่ว่าโอเคนะเมื่อลอสซี่จากไปแล้ว
อืม ฉันจะได้เป็นมือหนึ่งบ้าง
ถูกต้องด้วยด้วยอายุอ่ะ senior ความที่อยู่ในทีมโรงงานมาก่อนประสบการณ์
ปีนี้ปีนี้ปีที่ห้าของเขาแล้วนะที่อยู่กับ Yamaha ใช่
ก็ไม่น้อยนะก็ไม่น้อยนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอ่ามันควรจะเป็นแบบนั้นคือคือเรื่องของอ่าองค์ประกอบต่างๆเนี่ยมันควรจะโมเมนตัมถ่ายเทมาทางเขา
อืม ใช่
แล้วคุณวิเคราะห์ว่ายังไงฮะเกิดอะไรขึ้น
มัน มันกลายเป็นตรงกันข้ามอ่ะ
อืม
มันคือตอนเนี้ยบีญาเลสเองก็ก็ออกมาให้สัมภาษณ์หลังจากจบที่สเปน สนามที่สเปนที่คาตาลุญญาเขาก็บอกว่า
อืม อืม
ทีมทีมช่างเองเนี่ยเขาไม่ไม่ค่อย support ตามที่เขา แสดงทัศนคติไว้
อืม
คือเวลาขี่เสร็จปุ๊บเขาจะลงมา comment รถ
อ่า
ว่ารถต้องปรับอะไรยังไงมันมีปัญหาอะไรยังไงไหนไหน
อ่าปกติก็จะทำแบบนี้อยู่แล้ว
อะไรอย่างนี้กันแต่ช่าง บางคนกลับเพิกเฉยกับสิ่งที่เขาพูด
อ่า
อืมเขาเลยรู้สึกว่าเอ้ยบางทีช่างเขาก็ไม่ให้ความเคารพเราเท่าไหร่นะกับการที่เราเป็นนักแข่งอะไรเงี้ย
ใช่ครับคือคือจริงๆข่าวนี้เนี่ยมีหรือว่าบทสัมภาษณ์เนี่ยมันออกมาตั้งแต่ก่อนที่จะมีการประกาศ
อืม ใช่
ก่อนที่จะมีข่าวลือว่าเขาจะแยกทางกันแล้วนะฮะ
ใช่แล้วมันยิ่งซ้ำกับที่สนามที่เยอรมันก่อนหน้านี้
อ่า
เพราะว่าเขาเอ่อเพราะทางบิญาเลสน่ะเข้าอันดับสุดท้าย
อ่า
เออ คือเขาทรมานมากในสนามที่เยอรมัน คือเห็นตั้งแต่รอบซ้อมแล้วว่าทำเวลาไม่ดีเลย
อืม
กดเวลาตัวเองไม่ได้เลย
อืม
เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น แล้วก็ มันเป็นเหมือนกับว่าการทำงานสุดสัปดาห์นั้นเป็นสุดสัปดาห์ที่ที่ยากลำบากกับบิญาเลส
คือคือคงจะรู้สึกรู้สึก fail มากๆ
fail fail จริงๆแต่ก็มาพลิกฟอร์มได้
fail แล้วก็ผิดฟอร์มตัวเองด้วย อ่าในการ
ที่ที่ล่าสุดที่แอสเซน
ที่สนามอ่า
ที่เนเธอร์แลนด์ก็คือก็คว้า pole ได้ ซึ่งเป็น pole แรกนับตั้งแต่ถ้าย้อนกลับไปก็ประมาณเดือนสิงหาปีที่แล้ว
อืม ก็เกือบเกือบปีพอดี
เกือบเกือบปีใช่ที่ที่ที่ไม่ได้
อืม
pole มาเลย แล้วก็จบที่สอง
อืม
ก็คือ โดนคอตาโร
อ่าก็ทีมเดียวกัน
ทีมเดียวกัน แล้วก็จะเห็นในการถ่ายทอดสดก็คือตอนออกสตาร์ท
อืม
มีแปะกันด้วยระหว่างสองคนนี้ทั้งที่เป็นเพื่อนทีมร่วมทีมกันเอง
อ๋อมีกระทบกระทั่งกันนิดนึง
ก็ทุกท่านนั้นตอนออกสตาร์ทนะครับ
อ่าฮะ
ก็แสดงว่าคือก็ทางตอนจบสัมภาษณ์เนี่ยไอ้จบการแข่งขันเนี่ยมีการสัมภาษณ์
อ่า
มีนักข่าวก็ถามเยเล่เหมือนกันว่าเออรู้สึกไงกับคอตาราโร่ที่เขาชนกันตอนออก
อืม
เยเล่บอกว่าถ้าคอตาราโร่เขาไม่พูดผมก็ไม่พูดอะไร
อ๋อเลือกเลือกที่จะอ่าไม่พูด
ไม่พูดไม่พูดดีกว่า
แต่บางทีมืออาชีพก็เป็นแบบนี้นะฮะคือคือเรื่องบางเรื่องมันมันคุยหน้าหน้าสื่อกับหลังสื่ออะมันอาจจะมีความแตกต่างกันอยู่
ใช่ใช่ อ่าไม่เหมือนกันใช่ใช่
อย่างไรก็ตามเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าตอนนี้ยังไม่มีการแถลงสาเหตุที่แท้จริงถึงการแยกทีมในครั้งนี้แต่เชื่อว่า
อืม อืม
ประเด็นต่างๆเหล่านี้มันก็มีผลบ้างไม่มากก็น้อยนะฮะ
อืมใช่
ในการตัดสินใจนะเพราะปกติแล้วเนี่ย ไม่บ่อยนะที่เราจะเจอการยกเลิกสัญญาก่อนก่อนหมดสัญญาจริงๆทั้งนี้ผลงานก็ดีด้วยนะไม่ไม่ได้ไม่ได้ว่าแบบแย่หรือแบบไม่ได้แบบน่าผิดหวังขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ทั้งที่ผลงานดีด้วย อืม อ่า ใช่ใช่
ก็ต้องมารอดูกันต่อไปคิดว่า ป้ายต่อไปของ บี อาร์ เอส เนี่ยกระแสข่าวว่าไปทางอาพิเลีย
อืม ใช่
ไม่ ไม่น่าจะพลาดไปจากนี้แล้วมั้ง
ผมว่าก็ยังแก๊กกักอยู่นะ
เหรอ
จากอ p ิเลียร้อยเปอร์เซ็นต์ผมว่าให้เอาให้แปดสิบเปอร์เซ็นต์ไปอ p ิเลีย
อ่ามีโอกาสเยอะสุด
ใช่
คือมีมีที่ให้ลงอยู่พอดี
มีที่ให้ลงอยู่ก็คือตอนเนี้ยอ่าโรเลโซอ่าซาวาโดรี่เนี่ย
อ่า อ่า
ใจเขาอยากกลับไปขี่ World Superbike
เขาคิดว่าอันนี้มันมันไม่ใช่คลาสของเขาอ่า
ไม่เหมาะกับเขาไม่เหมาะกับเขาเท่าไหร่แต่ถามว่าท้าทายไหมท้าทายเขาอยากขี่แต่ถามถ้าใจลึกๆจริงๆเขาอยากกลับไปขี่
อ่า อ่า
World Superbike เขาไม่อยากจะมาอยู่อันดับท้ายๆลังท้ายๆกับ
อ่า มันมันดูทรมาน
ใช่ดูทรมานแล้วก็เรื่องของ
อ่า
อีกอย่างหนึ่งปีหน้าเนี่ยอาพิเลียเกซินี่เนี่ยเขาจะแยกทางกันละ
อืม อ่าใช่ใช่
เกซินี่เขาจะไปทำรถของดูคาติแทน
ครับ
แข่งแล้วก็อาพิเลียก็จะเป็น
อืม
Aprilia Racing Team คือโรงงาน support โดยตรง
โดยตรงไม่ต้องมีสปอนเซอร์ละอืม
ใช่แล้วอย่าลืมว่าเอโนเน่เนี่ยที่เป็นนักแข่งเบอร์หนึ่งเขาก็ยังโดนแบนอยู่
อืม ก็จะได้กลับมาเมื่อไหร่ก็ยังไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันก็ดูเหมือนว่ายิ่งอุทธรณ์ยิ่งโดนเพิ่มโทษไงก็ไม่รู้ตอนนี้นะฮะ
อ่า อ่านะฮะก็ต้องรอดู
แล้วก็ตอนนี้นักแข่งที่เขากำลังพยายามตื้อจีบให้ได้ที่สุดคือแอนเดรียโดวิซิโอโซ
อืม ที่ที่เลิกแข่งไปแล้ว
เลิกแข่งไปแล้วแต่ว่าถามว่าเลิกแข่งจริงจังมันก็ไม่เลิกเพราะเขาก็รับหน้าที่
อ่า
test rider ให้กับอ p ิเลียอยู่
อ่าก็ก็ test อยู่แต่ว่าจะกลับมาบู๊ในสนามนะฮะนักแข่งหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ ต้องต้องดูความฟิตของร่างกายด้วยเพราะว่าห่างไปปีหนึ่งเนี่ยมัน
โอ้อายุก็ไม่ใช่น้อยแล้วนะโดวี่ก็ไม่น้อยละ
ใช่มันก็ต้องดู ถ้าถ้าเกิดว่าจะทำอะไรตอนนี้อ p ิเลียต้องรีบละ
อืม
ถ้าจะเอาจะเลือกเอาโดวิซิโอโซหรือจะเอาบิญาเลสเนี่ยก็ต้อง
ก็ต้องเอาสักคนละ
รีบอ่าตัดสินใจให้เรียบร้อยให้มันจบจบไปใช่ครับผม
ต้องรีบจีบแล้วนะฮะ อ่ะหลังจากผ่านเรื่องของบีญาเลสไปนะครับย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ไม่นานนะฮะเป็นเรื่องของดาวรุ่งอีกคนหนึ่งในตอนนั้นนะฮะอย่างโยฮันซาโก้นั่นเอง
อืม อืม ใช่
โยฮันซาโก้เนี่ยนะฮะหรือว่ามีฉายาว่าพ่อหนุ่มยาง soft ในสมัยนั้นนะครับ
ใช่ครับผม
ทำผลงานได้โดดเด่นนะกับทีม Tech ทีนะซึ่งเป็นทีม satellite ของ Yamaha นะฮะในตอนนั้น
ใช่ ใช่
โยฮันซาโก้เนี่ยเป็นชาวฝรั่งเศสแหละอ่าก็คือขึ้นมาเปิดตัวบนเวที
อืม
MotoGP ในปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะ
ครับผม
คว้าอันดับที่หกบนตารางคะแนนสะสม
ใช่
ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ไม่ธรรมดาเลย
ไม่ธรรมดาแล้วก็เป็นอ่านักแข่ง
อืม
independent
ด้วย
เป็นแชมป์นะเป็นแชมป์ independent ด้วยนะแล้วก็พาทีมเทคทีคว้าแชมป์โรงงานอิสระด้วย
อ่า ใช่ใช่ใช่ เออควบควบสองตำแหน่ง
เออ ควบสองตำแหน่ง
แล้วก็แน่นอนว่าตำแหน่ง Rookie of the Year ปีนั้นก็เป็นของเขานั่นเองนะฮะ
ใช่ครับผม
อ่าด้วยด้วยผลงานขนาดนี้เนี่ย
อืม
มันก็ต้องย่อมจะคาดหวังได้แหละ
อืม
นะฮะแต่มาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาแล้วหลังจากนั้นนะครับเขาก็คืออ่าตอนแรกเนี่ยมีข่าวว่าทางทีมโรงงานนะของ
อืม
Yamaha เนี่ยจะเอาเขามาแทนรอสซี่นะตอนแรกแล้วก็มาจับคู่กับ
ใช่ ใช่
บี อาร์ เอส นั่นแหละแต่ว่าสุดท้ายรอสซี่ยังสู้ต่ออยู่
อืม ใช่
นะฮะแล้วก็ดูเหมือนว่าทีม satellite เนี่ยอาจจะเล็กไปสำหรับเขาแล้วในเวลานั้นที่ผลงานดีขนาดนั้นนะฮะก็ต้องหาทีมโรงงานลงแล้วแหละ
อืม อืม แล้วมัน มันมันพ่วงกันอย่างหนึ่งคือตอนนั้นนะเทคทีมันกำลังคับลูกคับดอกกำลังจะเปลี่ยนรถ
อืม
Yamaha เป็น เค ที เอ็ม หรือเปล่า
อ่า
แล้วพอเปลี่ยนเป็น เค ที เอ็ม ปุ๊บเนี่ย นักแข่งในสังกัดอ่ะก็กลายเป็นนักแข่งของ
อืม
เค ที เอ็ม โดยอัตโนมัติ
อืมอืม
แล้วเค ที เอ็ม เองกำลังมองหา นักแข่งที่มีประสิทธิภาพในการพาทีมคว้าชัยชนะให้ได้มากที่สุด
อืมอืม
หวยเลยไปออกที่ซาโก้ที่เป็นนักแข่งของเทคสาม
ก็คือมันมีมันมีความเกี่ยวโยงกันอยู่พอดีนะฮะ
ใช่เขาก็เลยดึงเอาซาโก้ขึ้นมาเป็นนักแข่งของโรงงาน เค ที เอ็ม
อ่าแล้วเกิดอะไรขึ้นครับตอนนั้น
อืม แหลวครับผม <laughs> แถวบ้านผมเขาเรียกแหลวนะฮะคือเละฮะ
แปลแปลแปลไทยด้วยแปลไทยด้วย
เละเละตุ้มเป๊ะฮะเละตุ้มเป๊ะก็คือแบบโอ้โหแย่มากตอนนั้นคือแค่การจบรอบการแข่งขันให้ได้นี่คือก็เป็นเรื่องที่ยากสำหรับซาโก้แล้ว
อ่า อ่า มันเกิดอะไรขึ้นครับ character รถมันต่างขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
ผมมองว่าอย่างหนึ่งเลยเนี่ยการที่เขาอยู่เทคสามอะเทคทีอะเขาขี่รถรถเป็นรถโรงงานนะแต่เป็นรถปีเก่า
อืม อ่าใช่
มันมี Data อยู่
อ่ามีมีการ analyze มาที่แบบค่อนข้างจะพร้อมระดับหนึ่งแล้วอ่า
อ่า หลายๆปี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 ต่อมาแล้วการขี่ต่อรอบต่อไปเนี่ยมันทำให้ง่ายขึ้น
อืม
คือมันทำให้เรารู้สึกว่าเออมันไม่ต้องแบบไปวิเคราะห์หาเหตุผลสาเหตุเรื่องนั้นเรื่องนี้มากมายเพราะเอา
อืม
Data เก่ามาดูก็รู้แล้วอ๋อเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แต่พอการมาอยู่ทีมโรงงานใหม่รถใหม่
อ่า รถใหม่ซิงๆเลย
สิ่งสิ่งให้พอเครื่องไม่เหมือนกันอีก
อ่า
สี่เรียงกับสี่ วี
อ่าคนละอย่าง
character ต่างกันแล้วนะชัดเจน
อ่า
การ support จากทีมโรงงาน
อ่า
ก็ไม่เหมือนกัน
อือหือ
เออมันทำให้รู้สึกว่ามันมันมีผลหลายๆด้านอะรวมๆกันโปะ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 กันเข้ามาทำให้แบบมันฉุดผลงานอืม
ใช่ฮะแล้วก็ดูเหมือนว่าแบบจะมีปัญหากับทีมช่างไม่พอนะฮะจะจะมีประเด็นประเด็นกับเจ้าของทีมด้วย
อืม ใช่
อันนี้คือหนักเลยนะฮะแล้วเจ้าของทีมอ่าคุณสเตฟานเบียเออร์เนี่ยก็อย่างที่ทราบกันดีว่าแกก็เป็นคนแรงคนหนึ่งเหมือนกัน
อ่าโคเทอรันอืม อืม ยอมหักไม่ยอมงออยู่แล้วคนนั้น
อ่าคือคือดูจากการสัมภาษณ์ต่างๆเนี่ยก็คือดูแล้วแหละว่าไปด้วยกันต่อลำบากแล้ว
อืม ลำบากใช่
นะฮะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยโอเคนั้นเป็นการล้มเหลวของซาโก้กับ เค ที เอ็ม แต่ว่าหลังจากนั้นน่ะดูเหมือนว่าชะตาชีวิตของเขาก็พลิกผันไปอีกนะฮะ
อืม คือคือมันคือเขาบอกว่ายังไงถ้าเกิดจุดต่ำสุดมันจะมีขึ้นมานิดหนึ่งถูกต้องไหมก่อนก่อนที่จะดีดขึ้นสูง
อ่า อ่า
ซาโก้เนี่ยคือถูก drop ออกกลางฤดูกาล
อืม
ก่อนการแข่งขันจบประมาณ หกถึงเจ็ด สนามนั่นแหละ
คือไม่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 จบซีซั่นอ่ะ
ไม่จบซีซั่นก็คือถูกถอดออกจากทีมไปเลยแล้วก็ทำให้แบบอ้าวทำไงเคว้ง
อืม อ่า อ่า
Honda มาอุ้มครับ แอล ซี อาร์ Honda ซึ่งตอนนั้นเนี่ยทากากิกากามิเขาบาดเจ็บพอดี
อ่า ใช่ครับ
สามสามสุดท้ายเขาเลยอ้าวเอาซาโก้เออเอาซาโก้มาเสียบแทนถ้าผลงานดีเราดันขึ้นโรงงาน
ประจวบเหมาะอ่า อ่า อ่า
อ่าเราดันยังไงแล้วไป
อ่า
ปรากฏว่าสามสนามแข่งไปไม่จบเลย
สักสนาม
สักสนามเลย
ก็ก็เรียกได้ว่าไม่สามารถใช้โอกาสในในสามสนามนั้นอ่ะเพื่อเพื่อเข้าตากรรมการได้ประมาณนั้น
อืม ใช่ก็เลยอ่ะ ฮอนด้าก็เลยโอเคเราทำไม่ได้ตามที่สัญญาระบุกันไว้นะตกลงกันไว้ก็ก็ปล่อย
อ่า ก็ต่างคนต่างไปนะฮะ
ต่างไป กลายเป็นดูคติเข้ามาอุ้ม
อืม
ดูคติก็เลยอ่ะ เราเซ็นนักแข่งอ่าซาโก้เนี่ยเข้าเป็นนักแข่งภายใต้สังกัดโรงงานนะแต่ส่งมาอยู่กับทีม
อ่า อ่า
satellite
อยู่กับอวินเทีย
ใช่
อือฮึ
ซึ่งอาวินเทียการอยู่อยู่ในอาวินเทียเนี่ยทำให้อีกสองคนเด้งออกไปด้วย
ได้รับผลกระทบ
ผลกระทบเหมือนกัน
ชาวบ้านเรียกซวย
สวย
แต่ว่าอืม
ซึ่งตอนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่า พออยู่อาวินเทียปีแรกผลงานก็โอเคดีขึ้น
อ่าดีขึ้น
ดีขึ้นอย่างชัดเจนก็คือเห็นว่ารู้สึกว่าการปรับตัวการได้ขี่รถมันมันดีขึ้นดีขึ้นจนกระทั่งปีนี้ย้ายมาอยู่กับพาแม็ก
อืม อืม
ถ้ามองว่าทีมพาแม็กกับอาวินเทียมันต่างกันยังไง ผมมองว่าอาวินเทียเป็นทีมที่อยู่แบบเหมือนลูกเมียน้อยเลยนะ
ขนาดนั้น
เป็นลูกเมียน้อยเลยพาแม็กนี่คือเป็นทีม
อืม
satellite ที่ยังมีโอกาสได้ใช้รถปีใหม่ไง
ใช่ใช่ใช่
อืมได้รถรถปีเดียวกับทีมโรงงานแต่อาวินเทียนี่คือรถเก่าเลย
อ่า เป็นเก่าเก่าไปนะฮะ
เก่าไปเลยแกมันทำให้ว่ามันกลายเป็นลูกเมียน้อยเป็นทีมอิสระที่แบบเออนะประมาณนั้นแหละ
แล้วก็ถือว่าก็สร้าง Impact ได้ในบางสนามนะฮะซาโก้ปีนี้นะฮะมี
ใช่ ใช่แล้วก็ทำผลงานได้ดีกับพาแม็กด้วยแล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ใน สองสามอันดับแรกนะในเออในการ
แคนดิเดตแคนดิเดตที่มีที่มีลุ้นจะเป็นจะเป็นตัวแปรสำคัญในการตัดสินแชมป์ปีนี้แน่นอนนะฮะกับซาโก้นะฮะอ่ะ
ใช่ ใช่ครับผมครับผม
คนต่อมานะครับอันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะฮะอดีตแชมป์โลกชื่อดังนะฮะ
อืม อืม
ฮอเก้ลอเรนโซนั่นเองนะฮะ
ฮองเกโรเรนโซนะฮะ
คนนี้เนี่ยมีจริงๆมีมีเรื่องราวให้พูดถึงเยอะมากๆตั้งแต่สมัยโอ้อยู่กับ
เยอะเยอะ
Yamaha
อืม
ตอนสมัยขึ้นมาใหม่ๆนะประเด็น
อืมอืม
เรื่องที่กับรอสซี่เพื่อนร่วมทีมเองก็แล้วแต่แต่ว่าอ่ะเราจะไม่พูดถึงตรงนั้น
อืม
เราจะพูดถึงในช่วงช่วงท้ายๆอาชีพของเขาแล้วกันนะฮะ
อืม
ลอเรนโซนะครับเป็นอดีตแชมป์โลกห้าสมัยนะฮะ
อืม MotoGP สามสมัย
อ่า
อืม
ซึ่งแน่นอนแหละเขาอ่ะโด่งดังอ่าถึงขีดสุดกับทีมโรงงานของ Yamaha นะครับ
ถูกต้องอืม
แล้วก็เกิดอะไรขึ้นครับเขาถึงเลือกที่จะออกจาก Yamaha ทั้งที่ก็ยังฟอร์มก็ยังโอเคอยู่นะตอนนั้นนะ
อันนั้นผมตอนนั้นผมถ้าจำไม่ผิดอะเหมือนเขาไม่ไม่ค่อยพอใจแนวการทำทีมนะ
อ่ะในปีสุดท้ายนะครับของลอเรนโซกับ
อืม
Yamaha เนี่ยนะฮะ
อืม
เกิดอะไรขึ้นบ้างในตอนนั้นนะ
อืมอู้เจ้าตัวฟาดงวงฟาดงา
มีมีแสดงอาการ
ชัดเจนว่าไม่เอาแล้วไม่อยู่กับทีมแล้วนะฮะเขาก็แบบคือแปลกค่อนข้างแปลกใจผมว่าแปลกใจตอนนั้นคือเขาบอกว่าไม่ไม่แบบ
อืม อืม
คือขี่รถก็ขี่เอาให้จบๆไปเซ็งเซ็งทรงทรงๆไปเรื่อยๆเนี่ย
คือเหมือนหมด passion กับทีมไปแล้ว
เออเหมือนขี่ขี่ไปแล้วก็อ่ะขอให้แบบอ่ะอยากให้แซงอ่ะแซงแซงไหนพวกก็ถอนแล้วก็ปล่อยให้เขาคนอื่นแซงไปถ้าอย่างนั้นก็งงงกับเขาเหมือนกัน
อืม มันไม่มันไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่แล้วนะถ้าดูดูจากลักษณะความกระหายเหมือนมันหายไปแต่ก็นั่นแหละครับคงจะมีปัจจัยภายในนะที่ที่เรายังไม่อาจจะทราบได้ตอนนี้
เออ อ่า ใช่ ว่าตอน ว่าตอนนั้นน่ะจำได้ว่าปีสิบหกอะ Yamaha มีปัญหาเรื่องของกิฟหลัง
อืม
มากมากเลยซึ่งโรเลนโซเนี่ยพยายามต่อสู้ในการแก้ไขปัญหาตรงนี้หลายครั้งแล้วแต่ไม่ได้การตอบรับที่ดีกับทีมช่างเลย
ครับ อืม
อืม
อ่ะตรงเนี้ยผมผมมองว่ามันมันเหมือนมันเหมือนจะเป็นเป็นปัญหาคลาสสิกของการแยกทางระหว่างนักแข่งกับทีมหลายๆคนจะเริ่มมาจากเรื่องของการสื่อสารแล้วก็
อืม
support กับทางทีมช่างเนี่ยเหมือนจะเป็นรอยร้าวเล็กๆที่เป็นจุดเริ่มต้นนะฮะ
อืม ใช่ใช่
คือคือแน่นอนแหละว่านักแข่งเนี่ยก็ต้องต้องการอ่าให้มันมีการแก้ปัญหาปรับเซตให้มันเข้ากับสไตล์ของตัวเองหรือว่า
อืมอืม คือการเป็นนักแข่งอ่ะเขาอยากไปอยากไปเร็วอยู่แล้วอ่ะอยากไปให้เร็วที่สุด
มากที่สุด อ่า อ่า
อยากให้มันแบบเร็วที่สุดในสนามให้ได้
อืม
ให้ได้ที่สุดของเขาจริงๆเนี่ยแต่พอมันไม่ได้รับ
อ่า
feedback ตอบกลับมาเขาก็
ก็นั่นแหละครับมันก็เลยเหมือนกับว่า
so what so so what
แล้วก็สุดท้ายแล้วนะครับโลเรนโซเนี่ยก็ตัดสินใจย้ายไปอยู่กับทีมดูคติ
อืมซึ่ง
ซึ่งบอกเลยว่าตอนนั้นมันฮือฮามากๆเป็นตัวที่ฮือฮานะครับเพราะว่าตอนนั้นไปผนึกกำลังกับโดวิซิโอโซนะฮะอืม
คือจริงๆ เพราะว่า ใช่ แล้วก็เขาก็มองว่า โอ้โห นี่แหละคนที่จะล้มมาร์คมาร์เกซ
อ่าคือคือเหมือนกับว่าโอเคได้ได้อดีตแชมป์โลกมาแล้วนะฮะแล้วก็มาอยู่ในรถคือตอนนั้นรถดูคติก็คือมาแรงด้วยทำผลงานได้โดดเด่นนะฮะในตอนนั้น
อืม อืม ใช่ ใช่ใช่ แล้วตอนนั้นเขาปรับเรื่องของดูคติเป็นค่ายแรกที่ใส่เรื่องของอุปกรณ์ winglet winglet เข้ามา
อ่าตัวไอตัว side spoiler ด้านข้างเนี่ยนะ
อ่าใช่ ก็เป็นอากาศพลอุปกรณ์อากาศพลศาสตร์นะเขาก็ใส่เข้ามาเป็นค่ายแรกๆ
อ่า
แล้วก็เหมือนกับว่าโลเรนโซเนี่ยก็มีส่วนในการพัฒนาตัวนี้เยอะเหมือนกัน
อ่า อืม
อืม แต่พอถึงเวลาการแข่งขันจริงแล้วครับผม
ครับ
ปีแรกของโลเรนโซไม่ได้อะไรเลย
คือคือเหมือนยังปรับตัวเข้ากับรถไม่ได้ด้วยหรือเปล่า
ใช่คือได้ได้โพเดียมแค่สามครั้ง
อืม
ได้โพเดียมสามครั้ง แล้วก็อ่ะโอเคเรายังปรับตัวกับการแข่งขันจริงไม่ได้
อืม
ซ้อมอ่ะซ้อมดีนะ
อืมอืมอืม
ผมงงมากเลยคือซ้อมก็โอเคก็ค่อนข้างโอเค ก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย
อืม
แล้วก็พอล้มบ่อยๆเขาก็มีบาดเจ็บ
อืมอืมการบาดเจ็บนะฮะ
เริ่มบาดเจ็บเริ่มนั่นเริ่มนี่เริ่มสะสมมาเรื่อยๆจนกระทั่งปีที่สองปีสุดท้ายอ่าปีที่อยู่กับดูคติคือปีสองพันสิบแปด
อืม
โลเรนโซคว้าแชมป์สนามได้
อ่าเหมือนจะเริ่มกลับมาแล้ว
เริ่มกลับมานะแต่สังเกตดีนะ
อ่า
คว้าแชมป์สนามได้สามครั้ง ขึ้นโพเดียมไปสี่ครั้ง
อ่า อ่า
แต่แต้มสะสมน้อยกว่าปีแรก
เออเพราะอะไรนะ
ทั้งที่ปีแรกไม่ชนะเลย ขึ้นโพเดียมแค่สามครั้ง
อ่าอ่าเข้าใจคือแสดงว่ามัน
อืม
คือถ้าถ้าถ้าแข่งดีก็ดีไปเลยถ้าไม่ดีก็คือไม่จบไปเลยอ่าอาจจะไม่มีแต้มหรืออะไรอย่างนี้ไปเลยอ่า
ไม่จบเลยใช่ ใช่ไม่จบเลย ก็คือถ้าเกิดอยู่ดี เอ้ย ไม่ไหวแล้วก็บึ้มไปเลยดีกว่า
ก็คือเหมือนจะถอดใจเอาง่ายๆ
ถอดใจว่าง่ายก็เลยรู้สึกว่า
อืมอืม
เหมือนโรเลนโซเนี่ย passion ในการแข่งมันเริ่มลดลงเรื่อยๆตั้งแต่ตอนนั้นละ
อืม
ตั้งแต่อยู่ Yamaha ย้ายมาอยู่ดูคติก็เริ่มลง
อืม
ขึ้นมานิดนึง
อืม
ปีที่สองเริ่มลงลงลงจนกระทั่งสุดท้ายปฏิเสธการต่อสัญญากับทีม
อ่า อ่าก็อยู่แค่สองปี
อยู่แค่สองปี แล้วก็ย้ายไปอยู่แบบที่สร้าง big surprise ที่สุดในในบรรดาประวัติศาสตร์ของวงการมอเตอร์สปอร์ตเลยคือย้ายไปอยู่กับคู่
อ่า เดปโซฮอนด้า
เล็กโซฮอนด้าซึ่งมีคู่อริตลอดกาลกับมาร์คมาร์เกซ
อ่าแล้วไปอยู่ด้วยกันได้ยังไง
อืม มันอยู่ด้วยกันได้ยังไง
คือตอนนั้นอ่ะมันมันเหมือนกับว่าอ่ามาร์เกตเนี่ยโอเคแชมป์โลกอยู่แล้วทุกคนรู้จักกันดีนะฮะแต่ว่า
อืม ใช่
เปโดซ่าเนี่ยก็พระรองตลอดกาลนะฮะต้องเรียกอย่างนี้นะฮะ
ออกเพิ่งออกทีมไป
ก็ออกทีมไปไปเป็นอ่านัก
test rider
test rider แทนแล้วก็โอเคอะตำแหน่งก็คือว่างพอดี
อืม
รายของเปโดซ่าเนี่ยก็อาจจะด้วยอาการบาดเจ็บแต่ที่ที่ยังเรื้อรังอยู่นะเจ้าตัวก็บอกว่ายังไม่หายสักทีมทำให้แบบไม่สามารถรีดฟอร์มเหมือนสมัยรุ่งๆขึ้นมาได้นะฮะ
โอ้นาน ใช่ไม่หายสักที ใช่เขาก็เลยลองอ่ะกลับไปเป็น test rider
อืมนะฮะ
ใช้ร่างกายน้อยลง
อ่า
ได้รับการทดสอบโชว์ประสิทธิภาพในการเขาเรียกว่าโชว์ทักษะในการใช้งานรถให้มากขึ้นอืม
อือฮึ ครับ แล้วก็ทีนี้ก็เลยกลายเป็นลอเรนโซนะครับที่มาอยู่กับทีมเรปโซฮอนด้า
อืม ใช่
ซึ่งตอนนั้นอ่ะโอเคแหละเป็นกระแสฮือฮาอย่างมากแล้วก็
ฮือฮามาก
มีการเก็งเลยว่าแบบ ทีมโรงงาน Honda นี่คือแบบ
น่ากลัวสุดๆอืมอืม
น่ากลัวมากๆสุดๆนะฮะ แต่เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นยังไงฮะ
โอ้โห เละเหมือนกัน <laughs> แหลวเหมือนกันนะผมว่า
ก็ ก็ จะว่า ปรับตัวมันก็สู่วีเหมือนกันไหมจากดูคติมา
ก็ก็เหมือนกัน แต่ว่าความที่
อ่า
character รถไม่เหมือนกัน
อ่ามันก็ไม่เหมือนกันอ่า
อ่า เพราะอย่าลืมว่าอย่าง อย่างที่ อ่า ทางคาร์คอสโลเคยบอกว่ารถใน
อืม
MotoGP เท่าที่เคยขี่มารถ อาร์ ซี สองหนึ่งสาม วี ขี่ยากที่สุด
คืออาจจะพูดอย่างนี้อาจจะพูดได้อีกอย่างว่ามันมันถูกอิงไปทางมาร์เก็ต
อืม ก็
ซะซะส่วนใหญ่
ก็ผมมองว่าจริงๆคนที่เอารถคันนี้อยู่ก็คงมีแค่มาร์เก็ตคนเดียว
คือคือคือปรับปรับจูนจนจนคนอื่นขี่ยากอะไรอย่างนี้
มากกว่า เออประมาณนั้นแหละ ก็คือจะบอกว่ารถมันไม่เหมือนกันเหรอ
อืม
ก็อ่ะมันก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว เพราะแต่ละคนแต่ละคันของแต่ละคนก็เซ็ตไม่เหมือนกันต่อให้เป็นรุ่นเดียวกันก็ตามเซ็ตไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
อืม ครับ อืม
แต่คนที่มันจูนได้ลงที่สุดอะผมว่าน่าจะเป็นมาร์เกตในช่วงเวลานั้นนะ
อ่า ครับ
อ่า นั่นแหละ
ดังนั้นแล้วนะฮะก็เลยอ่า เห็นภาพเดิมๆนะของของโรเลนโซกับ เรปโซฮอนด้าที่
หมด passion อะเหมือนกันเหมือนเดิม
อ่าเหมือนเหมือนเหมือนเดิมคือคือเขาคงพยายามแล้วแหละแต่เหมือนกับว่ามันมันคง
อืม
ถ้าฝืน
อืม
ก็อาจจะบาดเจ็บ
อืม
ถ้า ถ้าไม่ฝืนมันก็ ก็อย่างที่เห็นนะมันก็ก็คือโอกาสลุ้นลุ้นขึ้นโพเดียมมันน้อยมากนะฮะ
อืม คุณจำสนามที่ที่ที่อิตาลี
อืม
ที่มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ โรเลโซเขาเก็บ spare ได้ไหมเก็บไปเก็บไปเจ็ดคันอะ
อันนั้นอันนั้นคือคือช็อกเหมือนกันนะดูถ่ายทอดสดก็คือช็อกมากคือ
เออ โค้งสามโค้งสี่เองมั้งรถยังเกาะกลุ่มกันอยู่เลยอะ
ใช่ครับ แล้วแล้วที่กวาดไปนี่ก็คือพวกตัวเต็งทั้งนั้นเลยนะ
ตัวตัวหัวหัวทั้งนั้นเลย
พวกตัวเต็งทั้งนั้นเลยนะ
เออมินเยเลสลอตซี่โดมิซิโอโซ
อ่า แต่มาเกตรอดนะ
มาเกตรอดเขาเกตอยู่หัว
ได้ได้แชมป์ด้วยสนามนั้น
ได้แชมป์ รอดรอดไปเฉย
<laughs> คือคือกวาด Yamaha เละเลยสนามนั้น
เละเลย
นะฮะหลังจากนั้นก็เลยกลายเป็นว่าอ่าเป็นฤดูกาลที่ยังไม่ค่อยมีภาพน่าจดจำนะสำหรับโรเลนโซเท่าไหร่นะฮะ
อืม ใช่ก็ตัวเองเจ้าตัวก็ประกาศ retire ซะเลย
อ่าก็ retire ไป
พอหมด passion แล้วมาประกาศ retire แม่ง
อ่าตั้งแต่ครับทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นอ่าเรื่องราวของนักแข่งที่เหมือนกับว่าพอพอย้ายทีมแล้วแบบชีวิตเปลี่ยนเปลี่ยนทันทีจนจนจนถึง
อืม
retire ไปเลยอ่ะเหมือนกลับมาไม่ได้เลยบางคน
บางคนนะ บางคนกลับมาไม่ได้เลย
อ่าแต่แต่ในทางกลับกันอ่ะมันก็มีอีกหลายคนที่ย้ายทีมมาแล้วเกิดก็มีนะฮะซึ่งถ้ามีโอกาสเนี่ยเราจะเอามาพูดคุยใน
อืม ใช่
talk ครั้งต่อไปนะฮะ
ครับผม
โอเคครับ
โอเคครับผมสุดท้ายนี้ครับอาจจะยาวไปหน่อยนะสำหรับเทปนี้นะสุดท้ายนี้ครับผมต้องขอขอบคุณครับผม จี พี เอ็กซ์ Dare to Challenge ผู้ให้การสนับสนุนรายการอย่างเป็นทางการครับผมยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe จากกระดิ่งเพื่อลงคลิปใหม่ๆจะไม่ลืมกันนะจ๊ะสำหรับวันนี้ผมสองคนขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดย จี พี เอ็กซ์ Dare to Challenge